สวัสดีครับทุกคน สวัสดีในวันที่เน็ตล่ม ไวไฟ หาย สามวันติดๆกันเลยพี่น้องเอ่ยเซ็งโคตรละเซ็งเลย วันนี้จะพามาดูมือที่ฟ้ากำหนดกฎแห่งกรรมนะครับ ก็คือนี้ อ้าวมาดูสิว่ามันจะเป็นฟ้ากำหนดมาว่าอย่างไรนะครับ มือนี้เส้นชีวิตก็เป็นเส้นชีวิตสั้น วาสนาก็เป็นวาสนาสั้นตกที่ลากลำบาก แน่นอนครับเส้นชีวิตแบบนี้บวกเส้นวาสนาเยี่ยงนี้แล้ว ชีวิตของแม่นางคนนี้ ย่อมพบกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เกิดมาแล้วต้องเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัย เปลี่ยนการเปลี่ยนงานเดินทางได้บ่อยๆซ้ำๆก็ว่าได้ ชีวิตของแม่นางต้องพบกับความดิ้นรนความลำบากอยู่มากอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับ แม่พูดเป็นหนังจีนเลยนะคำว่าลำบากในที่นี้มันของแม่นางท่านนี้นะมันก็เป็นลำบากอึดอัดใจเหนื่อยใจซะมากกว่านะครับไม่ได้ไปใช้แรงนะครับ เพราะว่าเส้นที่มันเกี่ยวกับด้านของสติปัญญาความรู้ความสามารถนี้โดดเด่นนะครับ และสิ่งที่ฟ้ากำหนดมาไว้นี่ก็คือการใช้ชีวิตต้องได้เดินทางต้องออกมีธุรกิจการงานต่างๆนี้เกี่ยวข้องกับทางไกลหรือคนต่างชาติด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นเดินทางสีเหลืองนะเส้นเดินทางสีเหลืองตัวนี้ ที่ฉีดไว้เนี่ยเป็นเส้นวิ่งเต้น วิ่งเข้าหาเส้นวาสนาเส้นธุรกิจเดินทางด้วยนะครับ กรรมกำหนดตัวนี้ก็เลยบอกว่าชีวิตเนี่ยการหาเงินสร้างรายได้เนี่ย มันต้องเป็นในลักษณะ เกี่ยวข้องกับ คนต่างประเทศนั่นแหละบ่อยๆซ้ำๆ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ในการหาเงินเพราะวิ่งเข้าหาเส้นวาสนาและต้นเส้นวาสนาตัวนี้ ก็เป็นลักษณะเป็นเกาะขึ้นมา แน่นอนครับวาสนาก็สั้นแบบนี้มีเกาะในตำแหน่งนี้การล้มเหลวมันมีเกิดขึ้นแล้ว ความผิดพลาดถูกเบี้ยวถูกโกงก็เกิดขึ้นแล้ว แต่วาสนาแบบนี้มันจะต้องทำงานให้มันถูกถูกกับดวงชะตาจริงๆมันจึงจะได้เงิน ในที่นี้มันก็ต้องเป็นธุรกิจอะไรที่มันเกี่ยวกับ ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองเอาเงินไปลงทุนสร้างก่อขึ้นมาใหม่เรียกว่าเอาเอาของที่มันเป็นมือสองมาทำต่อนั่นแหละ ถ้าไปสร้างไปทำไปหล่อต่อเติมริเริ่มเองนี่ไปไม่รอด นะวาสนาแบบนี้ มันจบ มันจบงบก็หายด้วยนะครับ สิ่งที่ไม่ได้ทำเองสร้างเองขึ้นมาก็เช่นคุณไปซื้อตึกเก่าโรงแรมเก่าอะไรที่มันเป็นของเก่านะที่คุณไม่สร้างเอามาต่อเติมเอามาทำเอง เอามาต่อยอดเอาไปทำขายต่ออีกทีหนึ่งไปทำให้คนเช่าไปไปทำโรงแรมให้คนเช่า อะไรแบบนี้เนี่ยคุณจะได้เงินแบบนั้นจะได้เงินดีด้วยเนี่ยมือนี้ก็ทำแบบนั้นแหละเขาได้ได้เงินดี เพราะมันมีกฎมีระเบียบมันมีวิธีขัดวิธีแก้ของมันอยู่ในมือนะครับ พอเส้นสีเขียวตัวนี้มันบอกว่าเจ้าตัวเนี่ย มีความสามารถในในลักษณะบริหารการงานการติดต่อกับคนภายนอกได้นะครับ มีวาสนาจากจุดนี้ขึ้นมาเสริมอีกเนี่ยวาสนาจากเนินอังคารสูงเนี่ย วาสนาตัวนี้เข้าเนินอาทิตย์นะเป็นเส้นโชคที่ดี ขยันแล้วจะได้เงินตัวนี้เรียกว่าขยันยิ่งดียิ่งเก่งนะครับ โชคที่ได้มาจากความขยันจากการลงทุนแบบแบบเป็นลักษณะเป็นคนกลางเป็นนายหน้าเนี่ยเนี่ยไอ้ลักษณะของเส้นวาสนาที่เกิด เส้นโชคที่เกิดขึ้นจากจุดนี้เนี่ย เรียกว่าถ้ารู้จักหาอาชีพที่มันชอบมันถูกโฉลกกับตัวเองนะ แม้ว่าจะเป็นวาสนาผิดพลาดก็ตามทีผมจึงมักจะถามลูกค้ากลับอยู่เสมอว่าคุณชอบอะไรในตัวเองคุณชอบทำแบบไหนบอกมาแล้วจะเทียบให้ ว่าควรจะไปทางไหนนั่นแหละมันจะง่าย มันจะได้แนะได้ถูกที่บอกได้ถูกจุด และสิ่งที่มันเด่นๆเข้ามาเสริมอีกก็คือเนี่ย เป็นว่าเป็นเส้นเนี่ยโยกเข้าหาเส้นวาสนาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่ามีที่อยู่สองที่อย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งความเป็นจริงเจ้าของมือนี้ก็มีจริงๆมีทั้งที่อยู่ในไทยและที่อยู่ที่ต่างประเทศในไทยก็มีบ้านสองหลังอีก อย่างนี้เรียกว่าทำในสิ่งที่ใช่ไปในสิ่งที่ถูกมันคือแรงดึงดูดการเงินเข้าหาตัวคุณเองนะครับ อย่างเส้นนี้นะเส้นสีส้มที่เกิดอยู่ตรงนี้ อันนี้ขึ้นลักษณะเป็นเส้นคุ้มกัน มันจะมาขนานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับเส้นชีวิตที่ลากลงมาในจุดนี้ เลยกลายเป็นมีโชคนะแต่ทีนี้มันมาบวกกับเส้นนี้เข้ามาอีก มันตัดเป็นกากบาทเป็นเครื่องหมายคูณ มันหมายความว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันคือความร้อนใจแล้ว มันไม่ได้อยู่นิ่งๆแล้วมันมีปัญหาแล้ว มันต้องรู้จักพลิกแพลงแล้วมันติดกับเส้นนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งนะ แต่เงินที่จะได้มาลักษณะแบบนี้มันต้องมีลักษณะ ติดต่อข้างนอกบ่อยๆซ้ำๆ จุดที่เส้นวาสนาส่วนนี้ที่ลากขึ้นมาเนี่ย ไม่ชน ส่วนนี้เส้นมานี่วิ่งมาเนี่ย มันหมายถึงว่า เป็นตัวแทนของในรูปแบบของตึกอาคาร ที่ตนเองไม่ได้ก่อไม่ได้สร้างเองนะเพราะเส้นมันก็ขาดด้วยเพียงแต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์เป็นโค้ดบอกว่าอาชีพที่จะเกี่ยวข้องมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกตึกอาคาร เป็นสิ่งปลูกสร้างได้นั่นเอง และจุดดีอีกหนึ่งก็คือเส้นอาทิตย์มีสัญลักษณ์มอบให้ด้วย สัญลักษณ์มอบให้ในที่นี้มันก็มีอยู่สองลักษณะหนึ่งคนอื่นมอบให้เจ้าตัวสองก็คือเจ้าตัวเองมาแล้วก็เป็นลักษณะของมอบให้ยกให้คนอื่นไปบริหาร ไปบริหารไปทำต่อเองก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวเองก็ได้รับการ ยกมอบมรดกจากคู่จากแฟนให้อยู่เหมือนกัน แต่มอบให้บนดวงอาทิตย์ตัวนี้จะเป็นลักษณะมอบให้ของความไว้วางใจในการบริหาร จุดหนึ่งที่เป็นจุดบอดจุดเสียอยู่ก็มีนะครับ ในตำแหน่งของเส้นหัวใจ ที่เป็นเส้นหัวใจโศกเศร้านั่นเองนะครับ ก็คือมันก็จะมีเส้นเล็กๆตัดออกมาในฝั่งนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีเส้นตัดขึ้นไปแบบนี้นะครับ คือเป็นจุดเสีย เส้นดีๆเส้นเสริมๆก็มีครับ เป็นเส้นชีวิตมีความพยายาม มี ความจริงจัง ในการสร้างฐานะตนเอง และก็ยังมีเส้นที่ตอกย้ำถึงความสำเร็จด้านของความน่าเชื่อถือความสามารถของเจ้าตัวด้วย ก็คือมีเส้นอาทิตย์ที่ขึ้นจากเส้นสมองส่วนนี้ แล้วก็จะได้เส้นสีเขียวเนี่ยเส้นธุรกิจออกมาจากจุดนี้นะครับ เป็นซ้อนๆกันก็คือสิ่งที่ทำมันมีความซับซ้อนสามารถบริหารในลักษณะของความซับซ้อนได้และประสบความสำเร็จ ก็คือฝั่งนี้บวกกับจุดนี้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ จุดที่มันเป็นเส้นตัดๆเยอะๆเนี่ยตรงกลางฝ่ามือเส้นสีน้ำตาลเนี่ยอันนี้แหละคือจุดปัญหาของชีวิต ที่ต้องพบต้องเจอ มากด้วยความผิดหวังช่วงนั้น มันเป็นทั้งความผิดหวัง มันเป็นทั้งความเสียอกเสียใจนะครับ มันเป็นทั้งการถูก เอาเปรียบก็ก็คือจุดนี้ เห็นบอกว่ามีทั้งขโมยขึ้นบ้านด้วยนะในช่วงนี้นะครับเนี่ยเส้นฝั่งนี้ จุดที่มันมีตัดลงมาหาจุดนี้ เรียกว่ามีทั้งเส้นตัดและก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นเกาะเรียวๆที่ส่งผลเสียวุ่นวายให้กับชีวิตด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือฝั่งบริเวณนี้ ที่ต้องการบอกก็คือเส้นที่มันตัดหรือมันเกาะเนี่ยมันจะส่งผลเสียให้กับชีวิต สุดแท้ว่ากรรมของแต่ละคนจะทำมาแบบไหนนะครับ มันอาจจะมีเส้นตัดมีเกาะเหมือนกัน แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเกิดอย่างเดียวกันก็ได้นะครับ แต่จุดดีๆก็มีนะครับ จุดที่มันดีก็คือเนี่ยเส้นนี้ เป็นเส้น สนับสนุนอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้ววาสนาก็เป็นวาสนาพึ่งตนเองจากจุดนี้ แล้วก็พึ่งบริหาร แล้วก็มีวาสนาบริหารจากเส้นสมองของเจ้าตัวขึ้นมาจุดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนการเงินจะกี่หลักกี่ล้านนั้นอันไม่ทราบนะครับ แต่ดูแล้ว ถ้าทำมาให้มันถูกที่ ทำในสิ่งที่ใช่ไปในสิ่งที่ถูก มันก็จะเป็นแรงดึงดูดการเงินเข้าหากับเจ้าตัวได้นั่นเองนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีโดยประมาณนี้นะครับ